นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสเสด็จขึ้นทรงราชได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขแห่งราชฎรอ,อย่างเป็นอเนกประการทรงห่วงใยและตระหนักถึงความอยู่ดีมีสุขของประสบนิกรทุกหมู่เหล่าจึงมีพระราชปณิธานที่จะสืบสารรักษาและต่อย,ยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต,ต่างๆเพื่อความวัฒนาผาสุขของประชาชนชาวไทยและความเจริญก้าวหน้า องชาาติบ้นเมืพระบรมราโชบายในการพัฒนาแม่น้ำลำคลองและแหล่งน้ำต่างๆที่เกิดความเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาเกิดขึ้นจากพระราชประสงค์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในด้านต่างๆพื้นที่ใดที่ประชาชนประสบปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนก็จะพระราชทานความช่วยเหลือบรรเทาอย่างทันท่วงทีโครงการพัฒนาคลองเปรมประชากร เป็นโครงการนำร่องในการพัฒนาและฟื้นฟูแหล่งน้ำให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์เพื่อให้ประชาชนมีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่เดิมคลองเปรมประชากรเป็นคลองที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขุดขึ้นเริ่มต้นตั้งแต่บริเวณหน้าวัดสมนนทวิหารยาวไปจนถึงอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมระยะทางกว่า50กิโลเมตรซึ่งช่วยร่นระยะทางการสัญจรทางน้ำระหว่างกรุงเทพมหานครกับพระนครศรีอยุธยาให้สั้นลงอีกทั้งยังเป็นการขยายพื้นที่การเพาะปลูกในบริเวณใกล้เคียงแต่ทว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาคลองเปรมประชากรประสบปัญหาการรุกล้ํโดยมีสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำํลํำคลองเป็นจำนวนมากส่งผลให้ทางน้ำแคบลง คลองจุน้ำได้น้อยลงรวมทั้งปัญหาอื่นๆที่เกิดขึ้นตามมากับการขยายตัวของชุมชนเช่นปัญหาน้ำเน่าน้ำเสียปัญหาการทิ้งขยะลงคลองทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ทำให้กีดขวางทางสัญจรระบายน้ำจนกลายเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดน้ำท่วมขังเมื่อฝนตกปริมาณมากๆหรือมีการขันน้ำเข้ามาในพื้นที่ก็จะทำให้น้ำเอ่อล้นขึ้นมาบนฝั่งในการนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนเข้าไปดำเนินโครงการพัฒนาคลองเพรมประชากรโดยมีประชาชนจิตอาสาจากโครงการจิตอาสาพระราชทานเข้ามามีส่วนในการประกอบกิจกรรมสาธารณะประโยชน์ต่างๆเพื่อเสริมสร้างความสมัครสมานส,สามัคคีของคนในชาติ โดยเริ่มดำเนินโครงการเมื่อวันที่5พฤศจิกายน2560โครงการพัฒนาคลองเปรมประชากรเป็นการฟื้นฟูคลองเปรมประชากรทั้งระบบทั้งการสร้างเขื่อนระบายน้ำและขุดลอกคลองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมบําบัดน้ำเสียรวมทั้งพัฒนาที่อยู่อาศัยโดยมีการจัดระเบียบและวางผังที่อยู่อาศัยใหม่ พร้อมทั้งสร้างระบบสาธารณูปโภคต่างๆเพิ่มพื้นที่สีเขียวริมคลองจัดทำลานกีฬาสถานที่สันทนาการและแหล่งเรียนรู้ของชุมชนชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งและสองที่มีครัวเรือนรวม481ครัวเรือนเป็นสองชุมชนแรกในคลองเปรมประชากรที่มีการพัฒนาจากเดิมที่มีสิ่งปลูกสร้างรุก,กลาเข้าไปในลำคลองได้มีการพัฒนาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยริมคลอง ที่ถูกต้องตามกฎหมายเป็นบ้านที่สวยงามน่าอยู่มีสภาพแวดล้อมที่ถูกสุขอ,อนามัยประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีแนวพระราชดำริในการพัฒนาและฟื้นฟูแม่น้ำลำคลองของพระบาทสมเด็จพ,พระเจ้าอยู่หัวจึงไม่ได้เป็นเพียงการปรับปรุงคูคลองให้กลับมาสวยงามแต่ยังรวมถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากแหล่งน้าไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยของประชาชนเส้นทางคมนาคมสัญจร หรือประสิทธิภาพการระบายน้ำเพื่อช่วยป้องกันน้ำท่วมและเหนืออื่นใดคือการสร้างสังคมที่น่าอยู่เข้มแข็งและปลอดภัยอันเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืนตลอดไป